สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับผม วุฒิกรสถานธรรมองอาจเช่นเคยนะครับ ทางเพจธรรมะกับสมาธิ แล้วก็ทาง YouTube ชื่อเดียวกันครับธรรมะกับสมาธิในช่วง 8 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ
บนเขาสูงเทียบเคียง
วันนี้ก็มี
ฟ้า
หัวข้อที่จะมาสนทนากันอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับ
เลื่อนลอยมาผ่าน
ใน ไตเติ้ล ของไลฟ์ในวันนี้ก็คือ
สายลมโชยพัด
เศรษฐกิจและจิตใจ ต้องแก้ไขไปพร้อมกันนะครับขอบคุณท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ
หัวใจ เป็น
ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับจะได้ทราบ วันนี้วันที่ไลฟ์สดณขณะนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับ
ทะเลควัน
ซึ่ง
กรุ่น
การที่เรามาไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันคงจะอยู่ไปอีกนาน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ประกาศวันที่ไว้สักหน่อยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2563 นะครับ ก็ เป็นวันหยุด แต่ว่าเช่นเคยครับผมยังคงทำงานอยู่ปกตินะครับเพราะคิดว่าการทำงาน เป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวัน แล้วก็เอาเรื่องของการทำงานเนี่ยมา รวมกับการปฏิบัติไปด้วยก็เลยคิดว่าไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ การปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดก็คือการทำงานไปด้วยแล้วก็ ปฏิบัติไปด้วย การปฏิบัตินั้นก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการรักษาศีลก็เป็นการปฏิบัติธรรม นะครับ การให้ทานก็เป็นการปฏิบัติธรรมการให้ทานก็แยกออกไปเป็นทั้งการให้อามิสทานคือให้ทรัพย์สินสิ่งของ การให้ธรรมทานการให้ความรู้ความเข้าใจก็ถือว่าเป็นการให้ทาน และเนื้ออื่นใดก็คืออภัยทานก็ถือว่าเป็นทานสูงสุดเห็นไหมฮะแยกไปทั้งหลายอย่าง ทานศีลศีลนี่ก็ สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาเองได้ตั้งใจปฏิบัติขึ้นมาได้นะครับไม่ต้องไปขอรับจากใคร ศีลนี่ไปขอกันไม่ได้นะครับต้องปฏิบัติเอง คำว่าสมาทานก็คือการทบทวน อย่างเราไป ขอศีลจากพระเนี่ยความจริงไม่ใช่ขอนะครับพระท่านทบทวนให้ดูว่า หลักการของศีล5อย่างมีอะไรบ้างที่ฆราวาสพึงปฏิบัติ ก็ได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มกินสุราเมลัยพระท่านทบทวนให้ฟัง ไม่ใช่ไปขอแล้วท่านก็ให้มานะครับทบทวนให้ฟัง ถ้าอยากมีศีลอยากได้ศีลก็ต้องไปปฏิบัติกันเอาเองเหมือนกันนะครับแม้แต่พระท่านก็ต้องมีการ ลงปฏิโมกข์นะลงปฏิโมกข์ ก็คือการทบทวนสิกขาบทศีลทั้ง227ของท่านนะครับ คือทบทวนให้กันฟัง เอาละครับนี่คือรายการธรรมะกับสมาธินะครับโดยกระผม วุฒิกรสถานธรรมองอาจ หัวข้อที่จะสนทนากันในวันนี้นะครับ ปัญหาเศรษฐกิจและจิตใจต้องแก้ไขไปพร้อมกัน ฟังชื่อแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็ขอพูดในเชิงของ เศรษฐกิจแบบชาวบ้านนะครับไม่ได้อ้างอิงหลักตัวเลขดัชนีชี้วัดว่าจะต้อง เศรษฐกิจมหภาคเศรษฐกิจ ขนาดไหนใหญ่เล็กยังไงไม่ได้พูดถึงตรงนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเศรษฐกิจแบบชาวบ้านเราธรรมดาธรรมดา อย่างที่ทราบกันนะครับว่าณขณะนี้เนี่ย ทั่วโลกนะครับ เศรษฐกิจมันตกต่ำทั้งนั้นแหละครับเนื่องจากปัญหาของโควิด -19 เห็นมีอยู่2ประเทศนะครับที่รู้สึกในแถบบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีขึ้นนะครับตัวเลข GDP เขาเป็นบวก คือประเทศจีนกับประเทศเวียดนามนะฮะ ผลผลิตมวลรวมของเขาดีขึ้น ทีนี้เขาดีได้อย่างไร ก็ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับของเขาว่า เขามีภาคการผลิตอะไรบ้างทำไมเขาถึงก้าวหน้าได้ทั้งที่เจอปัญหามาก่อนเราอีกนะครับ อย่างเช่นประเทศจีนอย่างเงี้ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดโควิด -19 ขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่เขาก็ปรับตัวได้เร็วบางแห่งเขาก็ เจอระลอกสองเหมือนกันนะครับแต่เขาก็สู้ขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ย เราในฐานะที่เป็นประเทศไทยก็อยู่ใกล้ๆจีนเนี่ยนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถ ต่อสู้แล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้ในสภาวะการเช่นนี้นะครับ อย่างชาวบ้านเรานี่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ทุกคนเนี่ยเจอปัญหาเศรษฐกิจยับยับไปเหมือนกัน คนที่มีเงินนะครับก็คิดหนักว่าจะใช้เงินดีไหมนะครับ คนที่มีเงินในประเทศไทยก็มีอยู่เยอะนะครับว่า จะใช้ในการลงทุนดีไหม เพราะว่าถ้าหากว่าลงทุนไปแล้ว แล้วไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาจะไปลงทุนทำไมเขาก็ ชะลอกันการลงทุนเอาไว้ก่อนนะครับ ผมเองทำธุรกิจอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเห็นมาเยอะเลยนะครับ บางโครงการใหญ่ๆเนี่ยเขาหยุดเอาไว้ก่อน โครงการจะเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยหยุดเอาไว้ก่อน แถวนี้นะครับ แถวชะอำหัวหินเนี่ย แต่บางโครงการที่เขาคิดว่า มันมีความจำเป็นนะครับ เขาก็ไม่หยุดทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าดูตลาด ว่ามันควรจะ จัดสิ่งที่ เขาต้องการเนี่ย เล็กใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูตลาดแล้วก็ทำนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อยู่กันได้ อย่าเพิ่งไปมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ต้องทำอะไรเลย นะฮะ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะเหตุไรจึงเปลี่ยนไปเยอะก็เพราะว่าเรามีนี่นะครับ เรามีสื่อทางออนไลน์ ที่เขาไลฟ์สดขายของกันเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องอาศัยร้านค้าใช่ไหมครับ ห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะไปอาศัยพื้นที่ในการขาย เวลานี้พ่อค้าแม่ค้าก็มาใช้พื้นที่ทางโลกออนไลน์ในขายของกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น โลกเลยเปลี่ยนไป แล้วเราจะต้องตามให้ทันด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาชมในขณะนี้นะครับ นี่คือรายการธรรมะกับสมาธินะครับ โดยผมพุทธิกรสถานธรรมองอาจ มีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับ หรือว่าจะบอกกล่าวอย่างไรก็ ขอบคุณนะครับ เข้ามาได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้ในตอนนี้นะครับ หรือว่าหลังจากชมไปแล้ว อย่างไรเมื่อวานต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มีผู้ติดตาม รับชมเนี่ยตอนท้ายผมไปดู 400-500 ท่านนะครับ บางไลฟ์ก็มีเป็นพันหรือหลายพัน แต่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาชมในช่วงนี้ หลายท่านคงเตรียมตัวที่จะไปทำภารกิจในตอนเช้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝากเอาไว้ด้วย แล้วก็ถ้าเห็นว่ารายการนี้ดี มีสาระมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ช่วยกันนิดนึงนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก แล้วก็กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ ผมขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ปัญหาเศรษฐกิจและจิตใจต้องแก้ไขไปพร้อมกันอย่างไร ก็เช่นเคยครับนำมาจากหนังสือที่ชื่อธรรมะกับสมาธิ แต่ว่าเป็นเล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นเล่มที่หนึ่ง คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าเศรษฐกิจไม่มีความสำคัญ ทุกคนทราบดีว่าสำคัญ และก็สำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ในสภาวะสงครามทางเศรษฐกิจ ชิงความได้เปรียบในแง่มุมต่างๆ เพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบมากที่สุด เราถูกสอนให้หาความสุขจากความมั่งมี ร่ำรวยตั้งแต่เด็ก จนเป็นการเสพติดบริโภคนิยมอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ต้องรวยต้องสวยต้องหล่อต้องเลิศหรูในทุกเรื่อง แต่ว่าเป็นเรื่องภายนอก เป็นเรื่องของสิ่งประดับตกแต่งหรืออุปกรณ์เสริมทั้งนั้น น้อยมากที่เราจะเห็นการประดับตกแต่งจิตใจให้สวยงามและมีคุณธรรม เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจไม่รู้จักหมดสิ้น เพราะความต้องการของมนุษย์ในเรื่องการบริโภค ไม่มีขีดจำกัด คำจำกัดความของคำว่ารวย ไม่รู้อยู่ตรงไหน ทุกข์หรือความไม่สบายกายไม่สบายใจมีสาเหตุมาจากปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ และก็มีกันทุกคน เพราะเราถูกสอนกันอย่างนี้ตั้งแต่ต้น แล้วก็จะไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะใครก็ทำอย่างนี้ คือต้องรวย ไม่มีใครอยากเป็นคนยากคนจน เราไม่สามารถไปฝืนธรรมชาติความเป็นไปของคนอื่นได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น และยังคงเป็นเช่นนี้เรื่อยไป แม้เราจะตายไปแล้วก็ตาม การมองคนอื่นจึงเป็นเพียงการรับรู้เท่านั้น แม้ว่าเราจะมีรัฐบาลใหม่มาหลายต่อหลายรอบแล้ว ที่จะพยายามแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่เปลี่ยนมากี่รัฐบาลแล้วตั้งแต่มีประเทศไทย ปัญหานี้ก็ไม่หมดไปเพราะอะไร อย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยครับ ประเทศอื่นๆที่เคยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจเหมือนกัน แล้วก็มีขนาดความเสียหายยิ่งใหญ่มาก ซ้ำยังส่งผลกระทบไปถึงทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าบัดนี้โลกทั้งโลกเนี่ยใกล้กันมาก นะฮะ ค่าเงินของแต่ละประเทศที่เห็นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น ค่าเงินยูโรทางยุโรปค่าเงินปอนด์ค่าเงินอเมริกันมีการผันผวนเปลี่ยนแปลงไปก็กระทบถึงเมืองไทยเหมือนกัน อย่างที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้หมดไปได้ นะครับ แล้วมีอะไรที่สามารถแก้ไขได้บ้าง ก็ยังไงล่ะครับก็ต้องมาแก้ไขที่ใจของเรานี่แหละครับ ใจของเราที่เราสามารถจะแก้ไขเอาเองได้ ไม่ต้องไปรอของงบประมาณหรือขออนุมัติจากใคร ที่กล่าวเช่นนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้ปลงนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การงานเรา การงานก็หยุดทำอยู่เป็นฤาษีไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ขอทักทายกันหน่อยนะฮะ คุณซิงพริมขจีพงศ์ขอบคุณนะครับขอบคุณครับทักทายกันเข้ามาท่านใดชมอยู่ณขณะนี้นะครับขอทักทายกันเข้ามา แล้วช่วยกันแชร์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งนะครับผมมักจะลืมแชร์อยู่เสมอ เป็นไปได้ไหมเอ่ย แชร์ นะครับ ก็แชร์ไป2กลุ่มก่อนนะครับที่เหลือฝากท่านแชร์ด้วยนะครับ ก็มาถึงว่า ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรดีไม่ดีก็อยู่ไปอย่างนั้นนะอยู่เป็นฤาษีไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม้ว่าเราจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรมก็ ต้องทำงานครับเพราะว่าต้องกินต้องใช้ แต่ว่าเรามีข้อได้เปรียบก็คือว่าเรามีวิธีการบริหารจิตใจของเราเนี่ย ให้สามารถอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ได้อย่างไม่ทุกข์หรือว่าทุกข์น้อยที่สุดอันนี้ต่างหากที่เป็นสาระสำคัญนะครับ ไม่ต้องไป โอดโอยไม่ต้องไป วุ่นวายมากแต่ว่าเราอยู่กับตัวเราได้แล้วก็ทำการทำงานกันไปนะครับตามสภาพที่มันเป็น ขออนุญาตอ่านต่อนะครับ ก็อยู่เป็นปกติทำงานอยู่กับสังคมเหมือนคนอื่น ทำงานไปกินเที่ยวทำบุญคบเพื่อนฝูง ดำรงตนอยู่เป็นปกติธรรมดาเพียงแต่รู้วิธีแก้ปัญหาคือแก้ที่ใจของตนเองนะครับจะไปแก้ที่อื่น ปัญหานี่มันมีสารพัดนะครับ ถ้าไปแก้คนอื่นเนี่ย แก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างเพราะ มันอยู่ที่คนอื่น แต่ถ้าแก้ที่ใจเราเนี่ยแก้ได้ ให้ดูนะครับว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เจอปัญหาใหญ่เหมือนกับพวกเรา คือการเกิดแก่เจ็บตายเวียนเกิดเวียนตายไม่มีจบสิ้น แต่พระองค์ มาแก้ปัญหาที่ใจ ดังนั้นจึงเจ้าชายสิทธัตถะจึงสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าได้ หลายคนนะครับที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางโลกทาง ธรรม นักวิทยาศาสตร์เขาก็มาแก้ปัญหาที่ตัวเขาเอง แล้วสิ่งที่เขาแก้ปัญหาได้จากตัวเขาเองเนี่ยนะครับ ไม่ไปร้องแรกแหกกระเชอที่ไหนเนี่ย เขาก็สามารถที่จะ นำสิ่งที่เขาค้นพบนั้นนะมาแบ่งปันให้กับคนอื่นนะครับ ยกเว้นปัญหาบางอย่างนะที่มันเป็นปัญหามวลรวมระดับสังคมใหญ่ๆ อันนั้นก็ต้องอาศัยเสียงส่วนใหญ่ว่ากันไป อะไรที่ควรอะไรไม่ควรก็ไปทำกันนะครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องอำนาจมันไปอยู่ที่คนไม่กี่คนหรือคนคนเดียวมันก็ยากเหมือนกัน ถ้าไม่ฟังเสียงคนส่วนใหญ่นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องการเมืองไปผมขอ ยกไว้นะครับเพราะว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะนะครับ <laughs> เป็นรายการธรรมะภาคปฏิบัติ ทีนี้มาดูว่าหลายคนเนี่ยปฏิเสธเรื่องจิตเรื่องใจนะครับอ้างว่าคนเรามีแต่สมอง แต่พออกหักเป็นยังไงครับ ก็ไปต่อว่าเธอเป็นคนหลายใจหรือว่าไม่ได้อย่างใจแล้วก็เสียใจ สรุปยังไงฮะสรุปว่าใจมี แต่ว่าเราไม่รู้จักมัน นะครับทั้งที่เนี่ย ใจก็เป็นตัวเราเอง เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เราเคยหันกลับมาดูใจเราบ้างไหม ว่าใจเราเนี่ยทำงานหนักขนาดไหน นะครับ ปัญหาสารพัดเข้ารุมเร้าในจิตใจ แล้วก็เกิดความกลุ้มใจเจ็บใจเสียใจ หรือว่าถ้าหากว่าได้อย่างใจก็เรียกว่าดีใจ ที่เราไม่เห็นใจเราเองเพราะอะไรครับ เรามีแต่ส่งใจออกนอก อย่างที่เรียกว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ถ้าเราสามารถทำให้ใจเนี่ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเราได้ ไม่ได้ส่งใจออกนอกจนเลยเถิด และหลงลืมความต้องการที่แท้จริงของใจ เราจะรู้สึกสบายขึ้นมาทันที ลองมาทำสมาธิดูสิครับ พอเราหลับตากำหนดลมหายใจหรือกำหนดคำบริกรรมพุทโธพุทโธถ้าใจมันหยุดส่งออกนอกปุ๊บนี่นะครับมันจะเกิดความสบายขึ้นมาข้างใน เกิดความ เย็นขึ้นมาข้างใน เกิดความเบาตัวขึ้นมาข้างใน ความเครียดความวิตกกังวลจะค่อยๆลบเลือนไป สิ่งต่างๆเหล่านี้พิสูจน์ได้นะครับลองทำดู แต่พอเราส่งใจออกไปข้างนอก คิดว่าจะไปแก้ปัญหา หรือไปเห็นปัญหานั่นแหละความทุกข์มันจะเข้าถาโถมเข้ามาสู่ใจของเรา แล้วอารมณ์ต่างๆมันก็จะ เพิ่มเข้ามาด้วย แต่ถ้าเรามีการกรองอารมณ์นะครับด้วยการทำสมาธิด้วยคำบริกรรมด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจต่างๆเนี่ย ใจมันก็เบาใจมันก็สบาย นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเรามาฝึกให้รู้จักใจเราแล้วเนี่ย เราก็จะต้องรู้จักคำว่าพอด้วย นะครับ เมื่อเรารู้จักคำว่าพอเกิดขึ้น ทุกทางใจจะน้อยลง ปัญหาจะค่อยๆ ปัญญานะครับจะค่อยๆเกิดแล้วก็คิดหาทางแก้ปัญหาที่จะเกิดนั้นได้ นะฮะ ปัญญามันเกิดได้เพราะอะไร ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ ปัญญาที่ เรียนมากเรียนสูงอย่างนั้นนะครับแต่เป็นความคิดหาทางออกทางด้านจิตใจมันเกิดขึ้นได้ นะ จะดีกว่าไหมหากเราจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ปัญหาจิตใจไปพร้อมกัน เพื่ออะไร เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ยากลำบากจนแก้ไขไม่ได้ เพราะเราแก้ปัญหาเพียงด้านเดียว แม้เราจะแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้นะครับ ประเทศชาติร่ำรวย ปัญหาจิตใจก็ยังคงมีครับมนุษย์ยังคงจะต้องถูกความกดดัน ความโกรธความเกลียดความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่รวยยังไงก็ต้องมี จะดีกว่าไหม ถ้าเรามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สภาวะทุกวันนี้มันทำมาหากินลำบากเราก็ต้องขยันขึ้น หาช่องทางเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ แก้ปัญหาทางจิตใจไม่ให้มันเครียดไปด้วย เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ ให้พ้นจากวิกฤตอันนี้ไปได้ ผมใช้คำว่าวิกฤตนะครับ เพราะว่ามันทำให้คนทั้งประเทศไทยเนี่ยเมื่อก่อนเราเดินทางไปไหนต่อไหนได้ ต่างชาติสามารถบินมาประเทศไทยได้เวลานี้เรายังไม่เปิด คนภายในก็ออกไปไม่ได้ เหมือนถูกขัง ด้วยพิษภัยของเจ้าโควิด -19 แต่ว่าเราสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ทำเศรษฐกิจของเราเนี่ยให้มันพอเพียง อย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราเคยขยันสมมุติว่าขยัน10คะแนนอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ต้องเพิ่มความขยันขึ้นเป็น 20-30 คะแนน 20-30 เท่าเรียกเป็นเท่าก็แล้วกัน นะครับทุกอย่าง มีวิธีแก้ไขทั้งนั้น อย่าได้ ยอมพ่ายแพ้ต่อปัญหา เมื่อก่อนเรามาเราเกิดยังไม่มีอย่างนี้เลยเราสามารถสร้างขึ้นมาได้ รักษาเอาไว้และทำต่อมันง่ายกว่าครับ เพราะมันเห็นช่องทางแล้ว แต่ว่าที่สำคัญเราจะต้องปรับใจของเราไปด้วยนะครับ ธรรมะสอนใจให้เราเป็นคนดีอนุโมทนาสาธุครับครับสาธุนะครับช่วยกันแบ่งปันไปนะครับถ้าเห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ นอกจากจะทำให้เศรษฐกิจดีแล้วเนี่ยเราต้องปรับใจของเราได้ พยายามปรับใจด้วยการทำสมาธิไม่มีทางอื่นหรอกครับ บางทีเนี่ยเราอยากจะไปวัดเราอยากจะไปทำบุญสุนทานต่างๆนานาอยากจะไปช่วยเหลือคน ถ้าเราพร้อมก็ไป เพราะการช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าไม่พร้อมอยู่บ้านทำสมาธิได้ครับ และบุญสูงสุดนี้ก็คือภาวนานะครับถ้าภาวนาได้ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเห็นเรื่องการให้ทานการรักษาศีลนี่เป็นเรื่อง ไม่ใหญ่ แต่ถ้าเราเริ่มจากการรักษาศีลก่อนอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้าง หรือเริ่มจากการให้ทาน จะหนักใจถ้าไม่มีเงินทองแต่พอมาทำสมาธิถ้าทำสมาธิได้การให้ทานก็ง่ายการรักษาศีลก็ง่ายนะครับ นำเรื่องนี้มาฝากเพราะว่า รักทุกท่านอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วเราจะพ้นภัยไปด้วยกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ ผมวุฒิกรสถานธรรมองอาจคงจะต้องลาทุกท่านไปก่อน คลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไรก็ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดแบ่งปันด้วยถ้าหากเห็นว่าสิ่งนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็จะได้เป็น
เวลาทุกนาที
วิทยาทานเป็นธรรมทานด้วยกันครับ
ไม่แน่นอน
สวัสดีครับ
ใจของเราอยู่สูง ยุงศักดิ์ จะเลิศลักษณ์ทำรง ของราศี หากจิตใจโน้มต่ำเปื้อนราคี ก็จะมีแต่มองคล้ำดำมืดลง เกิดเป็นคน มีสิทธิ์ฝึกจิตได้ จะให้ใจ